ถ้าพูดถึงกำลังใจนะคะ ขออนุญาตก่อนไปถึง
อืมอืม
รุ่นเล็กนะ
อ่ารุ่นใหญ่ก่อน
คือสำหรับแอฟรู้สึกแบบซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติทั้งกับแอฟเองแล้วก็กับทั้งครอบครัว เมื่อมีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่เรารักแล้วก็เคารพแล้วก็ คือจริง ๆ ท่านไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ ท่านมาท่านก็ลำบากอย่าง
อืม
อย่างท่านมุ้ยนะคะอย่าง
อืม
พี่ออฟพงษ์พัฒน์อย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งคุณปู่ไพวงศ์คุณพ่อของคุณสงกรานต์เนี่ย
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องมาหลายวันก็ได้ แต่ท่านก็มา
อืม
อาจิ๋มมยุรฉัตรเนี้ยค่ะซึ่งอาจิ๋มปัจจุบันก็ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่อาจิ๋มก็ก็มาให้กำลังใจมาทั้งวันสวดทั้งวันฌาปนกิจเลยก็
อืม
รู้สึกว่าแล้วก็ยังมีท่านอื่นๆอีกนะคะ แต่ คือ คืออย่างสี่ท่านที่ที่ยกตัวอย่างมาคือเป็นท่านที่เราผูกพันแล้วเราก็ ต่อให้ท่านไม่มาเราก็รับรู้ถึงความรักความห่วงใยที่ท่านมีให้อยู่แล้วแล้วยิ่งพอมาแอฟยิ่งรู้สึกแบบ
มันอุ่นใจขึ้นเนอะพี่แอฟเลย
ค่ะ ใช
อย่างอย่างพี่อ้ำ
ใช่ไหมคะ
่ใช่
หลายคนก็ชื่นชมว่าแบบความสัมพันธ์ต่างช่องแต่ก็ยังมา
อืม
ใช่ค่ะอุ๊ยนี่ยังไม่นับนักแสดงที่แบบ
อีกหลายๆคน
คือพูดชื่อก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบแล้วเดี๋ยวจะไม่ดีแต่ว่า
อืม อืม
นักแสดงทุกๆท่านทั้งรุ่นพี่รุ่นเดียวกันรุ่นน้องที่มาแอฟแบบขอบคุณมากๆจริงๆค่ะจริงๆรู้สึกแบบ
อืม
<laughs> ซาบซึ้งใจ
เรียกว่างานพี่แอฟหลายคนแซวว่ารวมทุกวงการไปอยู่ในงานพี่แอฟเลยไม่ใช่แค่บันเทิงด้วยเนาะ
กับกับกับนนกุลล่ะคะ
ก็ค่ะก็ มันก็หลายวงการเพราะว่าของเราก็เป็นวงการบันเทิงแล้วก็ทางด้านครอบครัวก็จะเป็นสถาปนิก แล้วก็ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีลูกค้าคุณพ่อที่ที่รักแล้วก็ผูกพันกันมา
แต่ทีนี้ moment ที่คนจับตาดูก็คือกับกับนนกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยว ย้อน อันนี้ เขาอาสามาช่วยตั้งใจมาช่วยเลยนะตั้งแต่
อ๋ออยู่ตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้ายแล้วก็กลับคนสุดท้ายทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกจนถึงวัน
ค่ะก็ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
อืม
แอป
เห็นนนคุณนี่คือมาตั้งแต่วันงานจนถึงวันสุดท้ายเลยใช่ไหมครับพี่แอฟ
เขาถาม
ใช่ค่ะมาตั้งแต่วันแรกน่าจะมาก่อนแอฟอีกมั้ง
ช่วยช่วยช่วยอะไรเราบ้างครับเพราะเห็นหลายคนจะเห็นว่าเอ๊ะนนท์เหมือนแบบประกบคอยดูแล
เป็น supporter แบบพี่แอฟมาก
ตลอด
คือจริงๆเขาก็มาช่วยแบบ มาให้กำลังใจนะคะแล้วก็มาให้เราอุ่นใจว่าเออมีเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ไม่กล้าไปใช้อะไรเขาหรอก
อืม
ค่ะคือจริงนักแสดงทุกๆท่านนะคะทุกคนก็จะน่ารักมากก็จะอาสาว่าใจช่วยอะไรไหมใจช่วยเสิร์ฟน้ำหรืออะไรไหมแอฟก็บอกอุ้ยไม่ไม่กล้าหรอกค่ะไม่ไม่ต้องคือแค่มาแอฟก็แบบขอบคุณมากๆแล้ว
ทุกคนก็ยินดีทำรวมถึงตัวนนกุลก็ยินดีทำด้วย
และพอจะได้เห็น
ค่ะ
ๆหลาย
เป็นยังไงบ้างครับพอได้เห็น moment แบบนั้นอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบตั้งใจทำเพื่อเราด้วย
ขอบคุณค่ะแล้วก็แล้วก็ขอบคุณนนท์ไปแล้วด้วยค่ะ ขอบขอบคุณจริงๆค่ะก็ เหมือนกันซาบซึ้งใจ <laughs> ค่ะ
คราวนี้ต้องขออนุญาตถามตรงๆเลยแหละคนก็เลยยิ่งจับตาว่าเอ๊ะพอการมาให้กำลังใจขนาดนี้ก็เลยเอ๊ะ
เหมือนเหมือนยิ่งย้ำความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้หรือเปล่าที่จะเป็นคนที่แบบ
ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
ตัวจริงของเราก็เลยแบบ ช่วยเรา
ยังไงนะอาจารย์ตอบว่ายังไงนะ
เพราะว่าเออเป็นเป็นเป็นคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนที่เราเป็น number one ของเราที่คุยอยู่ด้วย
Number one
ก็เอาเป็นว่าเป็นคนที่ เอ่อให้กำลังใจแอฟแล้วก็ support แอฟตอนนี้ค่ะ
ที่หนึ่งไหมคะ
ค่ะแล้วก็ เขาก็ คือแอฟก็รู้แหละว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าเขาก็เป็นคริสต์แล้วก็และแอฟก็ไม่ไม่กล้าจะกวนรบกวนเขาขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็อย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆคอย support ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้เขายังส่งกำลังใจให้พี่แอฟอยู่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เห็นมีข่าวถึงขั้นว่าเขายอมเททริปครอบครัวเพื่ออยู่กับพี่แอฟเลย
ใช่เพื่อ
คือหลายๆอย่างก็เพิ่งมาเห็นหลังจบงานเนี่ยแหละค่ะหรือ หรือที่แบบเออเห็นว่าเขาอยู่ใกล้ๆหรืออะไรเอาจริงๆค่ะตอนที่อยู่ที่งานไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะเราเราไม่รู้หรอกค่ะว่าใคร
อะไรอย่างเงี้ย
ใครอยู่ใกล้ๆเราบ้างหรือใครมองอยู่หรืออะไรมัน ทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยค่ะในในแต่ละวันที่ที่จัดงานสวดอะนะคะ
พี่แอฟได้ทราบไหมคะว่าจริงๆเขามี plan ที่จะไปเที่ยวแต่ว่าเออเขาไม่ยอมไปเพื่อที่จะมาอยู่กับ
ทราบค่ะทราบค่ะ
เป็นไงคะความรู้สึกมันซึ้งซึ้ง
ตื้นตันใจ
ซึ้ง ปลื้มใจยังไงไหมคะ
จริงๆก็ซาบซึ้งกับทุกคนที่ที่สละเวลานะตรงนั้นน่ะแอฟรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยแล้ว ทุกวันช่วงนั้นก็แบบเป็นอะไรไม่รู้ฝนตกรถติดน้ำท่วมฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็น มันไม่ได้กำหนดมาก่อนมันก็เป็นเรื่องกระทันหันแอฟก็รู้ว่าทุกคนก็คงจะต้องจัดเวลาอะไรแบบเนี้ย
อืม
รวมถึงพี่ๆนักข่าวเองที่แบบไปอยู่กันร้อนชื้นฝนตกเปียกกันแบบ
ครับ
จนดึกอะไรเงี้ยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
หลาย
มาเห็นก็เป็นแบบ
จำได้จำได้
หลายหลายคนก็ชื่นชม
อืม
moment
จริงมันแบบแอฟรู้มันลำบากอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันก็อยู่ที่วัดอ่ะ
หลายคนก็ชื่นชม moment ที่มันจะมีแบบคุณสงกรานต์น้องปีแล้วก็น้องนนท์เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันตอนไหนก็ไม่เห็นทีหลังเหมือนกันเห็นแล้วค่ะ
ได้เห็นคลิปหรือยังคะพี่แอฟ เออเป็นไงคะแบบในสายตาเราได้เห็น moment แบบอย่างเงี้ย
แอฟรู้สึกตัวเองโชคดีค่ะในไม่ไม่ใช่เฉพาะ moment นี้นะคะในหลายๆ moment ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เคยอยู่ในชีวิตแอฟทั้งอดีตปัจจุบัน <laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ยังมีความรักและความหวังดีและความ ความห่วงใยให้กับแอฟและครอบครัว เมื่อมีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็พร้อมจะมาช่วยมาส่งคุณพ่อ มาแสดงความเคารพคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุก ทุกคนที่แอฟเคยอยู่ในชีวิตเขาเขาเคยอยู่ในชีวิตแอฟณวันหนึ่งทุกคนก็ก็ก็กลับมาค่ะแล้วแล้วเขาก็ยังดีกับ
อย่างอย่างอย่าง
อย่างตอนนี้คนก็ยังไม่แบบว่าเอ๊ะน้องนนท์จะใช่คู่คู่จริงแล้วนะแต่แต่คนเชียร์เยอะมากแล้วยิ่งเห็นจากการที่เขาแบบไป
เรา
support แล้วเราอย่างนี้ แอปพอจะแอปพอจะมีลุ้น เป็นคนนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ก็รู้สึกอย่างที่บอกขอบคุณค่ะ
แต่ได้คุยกันไหมครับพี่อะ
แล้วล่าสุดแอฟพอจะเห็นไหมที่มันมีล่าสุดออกมาเลยว่าวงใน
ล่าสุดหลายๆล่าสุด
เนี่ยเนี่ย แอฟอันนี้จริงๆอันนี้ล่าสุดของล่าสุดเลย วงในเขาลืมไปแล้วว่าคู่เราจะคบกันจริงๆเพราะเห็นไปทานข้าวที่ทองหล่อด้วยกันแล้วก็มี moment แบบน่ารักระหว่างแอฟกับ น้องนนท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามที่เห็นเลยค่ะ ทั้งที่งานศพหรือว่าใครจะเจอที่ไหน เพราะว่าแอฟก็เคยเกริ่นไว้แล้วว่าก็ ทานข้าวอะไรก็ไม่ไม่เราไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรค่ะ เพราะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่
จะต้องมาปิดบังแต่ถ้าฟันธงสถานะกับน้องนะตอนนี้นะคะเพราะคนก็แบบ
เออใช่ ก็เชียร์ก็รอก็ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอรอแล้วเกินคำนี้จากปากของแอฟทักษอรสักทีนึง
เหมือนหลายคนก็มองว่างานในภายในงานศพอะค่ะอันนี้มันคือความชัดเจน
เออ
มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้มีเวลาคิดและสรุปอะไรกันขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เอาแค่ให้มีอารมณ์กลับไปทำงาน
อืม
มันก็อย่างที่บอกมันบอกไม่ค่อยถูก คือเดิมเราคิดว่า วันวันสุดท้ายที่วันฌาปนกิจ ถ้าเป็นละครมันก็แบบคงจะแบบสุดๆลงไปกองที่พื้นอะไรเงี้ย แต่
อืม
เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้เหมือนในละครนะที่แบบ ร้องไห้จนเป็นลมอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่
อืม
แต่มันเป็นรู้ความรู้สึกหน่วงหน่วงแปลกๆวิววิว
อืม
แล้วพอเรากลับไปทำงาน เดี๋ยววันนึงเราก็ดีวันนึงเราก็ เราก็โหวงอะไรแบบ
มันจะสวิงอารมณ์
ก็
เนี้ย
ตามความรู้สึก
ดาว
มันมันก็เลยแบบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งตัวเองหรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกก็นนท์เนี่ยเราเราก็ไม่ได้มาคุยเรื่องแบบนี้กันอย่างน้อยตอนนี้ขอให้แอฟได้กลับไปทำงานได้แบบ
เต็มร้อย
ให้ให้มันเหมือนเดิมก่อนดี
อ่า
ใช้เวลาก่อน
กว่าเนี่ยค่ะ
แต่หลายคนก็รู้สึกว่าเอออันนั้นมันเป็น moment ที่พิสูจน์ใจอะไรหลาย ๆ อย่างว่า คนที่เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ทั้งสุขและทุกข์กับเราจะมาวัดกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยที่แอฟบอก
ก็เห็นด้วยค่ะก็เห็นด้วยแล้วก็ โมเมนต์พวกนี้บางทีมันก็มาเองก็ทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดแอฟก็ไม่รู้ว่า อยู่ๆสองอาทิตย์ที่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเลย
อย่างหลายคนก็ก็ก็กรี๊ดใน
มีคุยกับ
moment ที่คุณแม่ลงที่เป็นว่าสามคนเนี้ยค่ะน้องต่อน้องนนท์แล้วก็คุณสงกรานต์ว่าว่าที่
อ่า
runner up แล้วก็อดีต รูปนั้นค่ะเป็นไงคะ
คุณแม่มีแอฟได้เห็นไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะเห็นค่ะ
น้องน้องคุณแม่
คือคุณแม่แต่จริงๆแอฟเรียกพี่หมีนะคะค่ะ ก็ แอฟก็เข้าใจนะคะพี่หมีพี่หมียิ่งต้องเป็นคนที่รู้สึก
ที่สุด
อืมคิดว่า พอกันหรือมากกว่าแอฟด้วยซ้ำเพราะว่า คือคู่ชีวิตที่อยู่มาด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ support จิตใจพี่หมีได้ ใช่ค่ะแล้วก็ พอเห็นแบบ แฟนคลับหรือคอมเมนต์อะไรเข้าไปให้กำลังใจพี่หมีแอฟก็ แอฟก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่ที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ